ปั้น
ก็แค่ปลอดภัยไว้ก่อน
อันนี้ อันนี้มา อ่าไม่มีไผหายมึงดอกมา บ่กล้าย่าน ปันปั้น เข้ามา มันย่านเจ้า ปั้นมานี่ มานี่ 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 มา มานี่ เราบ่หายมึงดอกมึงมาโลด
นั้นคงตามมาไม่ทันแล้ว
ปั้น
ตอนนี้ยังพอได้เรายังเล่นเรือตามลมแต่ตอนขากลับก็ไม่แน่แล้วล่ะ
มานี่มานี่
นมอยู่ไสล่ะขนมปังกับนมมันกิน ยังยังออกยังไง
มานี่ เราไปแล้ว
ตัวคนเดียวอิสระจะตาย
มึงอย่าไปย่านเรา
วายทำอะไรก็ได้
ไปย่านเราเฮ็ดหยัง
โชคดี
นั่งลง
วาสนา
นั่งลง นั่งลงเร็วๆ นั่งลง นั่งลง นั่งลงเร็วๆเร็วๆนั่งลง นั่งลง
พบคุณชายอย่างไร
นั่งลงไว้ไว้ นั่งลง บ่ได้กินได้มัวนางน่ะ นั่งลง เร็ว ขอมือนำ อืมไปย่านเราหยังเราบ่มาดอก นั่งลงเร็วๆนั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งลงเร็วๆ นั่งลง นั่ง นั่งลง ออกมาแล้วมาแล้ว ปั้น มา นั่งลง ขอมือ ขอมือก่อน ขอมือก่อน นั่งลง ขอมือดีๆ นั่งลง นั่งลงเร็วๆ นั่งลง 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 เอา ปั้น ปั้น มานี่ มานี่ก่อน